By.
ดีเจอ้อมค่ะ ควันหลงกันอยู่นะคะ แน่นอนค่ะ ก็ความน่ารักของน้องก็เรียกได้ว่ามีความสุขกันไปสำหรับคนไทยนะคะกับลิซ่านะคะแล้วก็ Blackpink ค่ะแล้ววันนี้ เราเริ่มต้นชั่วโมงของเราวันชั่วโมงที่สองกับสิบเจ็ดนะคะอันดับที่สิบห้าค่ะคุณผู้ฟังแล้วมาที่คิดถึงเสมอแพ้ก็แค่พอใครเพื่อนแกและปิดท้ายที่ลาลิซ่าสำหรับข้อความของคุณผู้ฟัง ชั่วโมงที่แล้วที่เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์วัยเด็กคุณเคยจำอะไรของคุณได้ส่วนใหญ่จะไม่จำเป็นเรื่องของการแกล้งเพื่อนหรือถูกเพื่อนแกล้งเนี่ยบางคนถึงขั้นบอกว่าตอนเด็กๆจำได้ตอนอนุบาลหนึ่งโดนเพื่อนแกล้งจนทนไม่ไหวเลยเอาก้อนหินไปปาหัวใส่เพื่อนหัวแตกเลยอ่ะ นี่ก็คือวิธีเอาตัวรอดกันไปนะคะซึ่ง <laughs> น่ากลัวเกิน แล้วคุณผู้ฟังบางคนบอกว่าวันนี้จะไปดูฟุตบอลอยากให้อ้อมเปิดเพลง เสี้ยววินาทีใช่ไหมของ Body Slam แต่อ้อมหาไม่เจอคุณผู้ฟังพอจะมีเพลงอื่นไหมที่จะเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังไปดูฟุตบอลได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมที่คุณเชียร์นะคะอ่ะอันนี้ก็พยายามอยู่ส่วนหนึ่งที่เราถามเกี่ยวกับเรื่องของตะคริวตะคริวหรือว่าเหน็บชาจากประสบการณ์ของคุณตะคริวคืออะไรเหน็บชาเป็นยังไงคุณเคยเป็นกันมากน้อยแค่ไหนซึ่งข้อความส่วนใหญ่ ก็ จะได้ประมาณว่า ตะคริวเนี่ย สำหรับคุณผู้ฟังคือบางคนจะบอกว่าเหน็บชามันจะชาๆ ที่เป็นเหน็บ <laughs> แต่ถ้าตะคริวเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆส่วนตัวมองว่าเหน็บ เป็นและหายช้ากว่า อ๋อ ใช่แต่ไม่เป็นอะไรเลยดีสุดคุณผู้ฟังคิดว่าเหน็บหายช้ากว่าใช่ไหม หายช้ากว่าตะคริวใช่ไหมสำหรับคุณผู้ฟัง แต่บางคนบอกว่า ถ้าเอาจากความรู้สึกส่วนตัวนะไม่ได้เกี่ยวกับข้อมูลทางการแพทย์นะคะอันนี้ประสบการณ์ตะคริวคือจะรู้สึกเจ็บ เช่นเป็นตะคริวที่ขาจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะมันจะเจ็บและเกร็งใช่ไหมเจ็บและเกร็งอยู่พักใหญ่ส่วนเหน็บชามันจะแค่ชาแขนชาขา หรือไม่รู้สึกแบบแป๊บๆซึ่งตะคริวบางคนก็ขยายความว่ามันเหมือนการที่กล้ามเนื้อหดตัวอย่างรวดเร็วและเจ็บปวดมากอ่ะมีคุณผู้ฟังบอกมาอย่างนี้ใช่ไหมเพิ่มเติมบางคนบอกว่าตะคริวเนี่ย นั่งท่าประจำเยอะๆหรือเอาขาไปทับน่องเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นส่วนเหน็บชาเนี่ยวิ่งเยอะๆเนี่ย มันก็จะมีความเข้าใจที่คนละแบบอะ ใช่ป่ะ มันบางบางคนก็บอกว่าตะคริวเนี่ยมาจากที่ใครที่จะมาโดนบริเวณที่เป็นไม่ได้เลยนะจะรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวมากอะไรอย่างเงี้ยส่วนเหน็บชาแค่ชาชา เอ๊ะคนแถวนี้มันเป็นกันไหมเหน็บชากับตะคริว ตะคริวเนี่ยเป็นคุณผู้ฟังเคยเป็นตะคริวตอนนอนปะ มันเป็นแล้วมันจะตื่นขึ้นมาได้เลย เคยเป็นจนเท้าเกร็งป่ะคะ ใช่ไหมบางทีบางคนเป็นจนเท้าแบบเกร็งแล้วต้องลุกขึ้นมาตื่นตะคริวอ่ะเหน็บชาไม่ทำให้ตื่นป่ะถ้านอนอยู่อ่ะเหน็บชาจะไม่ตื่น แต่ถ้าตะคริวอ่ะจะตื่นตัวเด้งขึ้นมาเลยเพราะว่ามันหงิกอ่ะ คุณผู้ฟังเคยโดนเหน็บเคยตะคริวกินตอนนอนปะล่ะ น่องอ่ะแล้วแบบลุกขึ้นมาเด้งหรือปลายเท้าอ่ะอันนั้นอ่ะแบบนั้นอ่ะ เพราะว่าอันนั้นอ่ะเรียกตะคริวถูกไหมแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องรักษายังไงเหมือนกันนะ เหน็บชาเนี่ยวิตามินบีถ้าเข้าใจเหน็บชาดูไม่ค่อยเดือดร้อนอ่ะมันก็แป๊บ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 มั้งแต่ตะคริวนี่คือเจ็บแบบเจ็บจี๊ดเจ็บกรี๊ดนะแต่ปัญหาที่เป็นตอนนี้คือ มันไม่กินเป็นก้อนอ่ะแต่มันปวดไม่เลิกเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาความรู้ว่าปวดแบบไหนเรียกว่าตะคริวนะคะเขาบอกว่าตะคริวสะกดด้วยรอเรือด้วยนะคะมีตัวรอเรือควบกล้ำเป็นอาการหดเกร็งที่ทำให้กล้ามเนื้อปวดและเป็นก้อนแข็งซึ่งจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันโดยที่เราไม่สามารถบังคับได้ บางครั้งมีอาการปวดหรือเจ็บกล้ามเนื้อมัดที่เกิดอาการหดเกร็งเนี่ย ซึ่งจะเป็นอยู่เพียงแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นทิ้งเวลาไว้สักพัก ก็จะดีขึ้น และการเป็นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับกล้ามเนื้อส่วนใดของร่างกายก็ได้และอาจเกิดกับกล้ามเนื้อเพียงมัดเดียวหรือหลายมัดพร้อมๆกันก็ได้ซึ่งในบางรายอาจจะมีอาการตะคริวที่ขาในขณะนอนหลับนี่ไงที่พูดตอนกลางคืนจนสะดุ้งตื่นหรือที่เรียกว่าตะคริวกลางคืนซึ่งมักเกิดกับกล้ามเนื้อขาและพบได้บ่อยในคนวัยกลางคนและ ผู้สูงอายุนั่นแหละเพราะฉะนั้น ถ้าคุณเป็นตอนนอน แปลว่าเราวัยใกล้กันกลางคนหรือสูงอายุแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นตอนนอน เขาบอกว่าสาเหตุที่แน่ๆเนี่ยยังไม่มีนะคะว่าสาเหตุอะไรแต่เขาเชื่อว่ามันอาจจะเป็นการที่เอ็นและกล้ามเนื้อไม่ได้ยืดตัวบ่อยๆบางคนก็ชวนไปว่าเออไปโยคะไหมหรือหัดยืดบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่มีปัญหาเพราะออกกำลังถ้าไม่ยืด ก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะมันอาจจะทำให้การคลายตัวของกล้ามเนื้อมันทำงานผิดปกติถามว่าปัจจัยอะไรที่มันเกี่ยวข้องบ้างเขาบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของแคลเซียมในเลือดต่ำผู้หญิงตั้งครรภ์ก็มีโอกาสเป็นได้บ่อยการที่กล้ามเนื้ออ่อนล้าหรือว่าอ่อนแรงนะคะจากการใช้งานติดต่อกันเป็นเวลานานหรือกล้ามเนื้อเนี่ยมันขาดการยืดหยุ่นหรือเคยได้รับการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังหรือการนอนการนั่งหรือยืนในท่าที่ไม่สะดวกนานๆทำให้การไหลเวียนของเลือดไม่สะดวกและเกิดตะคริวได้จริงๆมันมีอีกหลายสาเหตุนะคะหนึ่งในนั้นเขาอาจจะบอกว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะเราขาดน้ำหรือว่าเกลือแร่ในร่างกายเราไม่สมดุลและคนที่ชอบบอกว่าคนเป็นน่ะแก่ อยู่ให้ถึงตอนได้เป็นก่อนนะเอาจริง ให้อยู่ได้ถึงตอนได้เป็นก่อน ไม่งั้นจะมีอาการทางปากแทนนะคะ เอาจริง มันมันเป็นได้จริงๆ อายุเยอะอะคุณผู้ฟังมันเป็นได้หลายโรคละค่ะ หรืออายุเยอะมันก็เป็นได้หลายอาการจริงๆนะ เพราะอะไรร่างกายมันถูกใช้งานนู่นนี่นั่น และที่สำคัญบางทีไม่ได้เกี่ยวกับแค่อายุอย่างเดียวนะคะ บางทีการที่เราไม่ค่อยได้ดูแลร่างกายเพราะเราเข้าใจไปว่าเฮ้ยมันโอเคแหละ มันเป็นอย่างนี้ปกติ แต่บางทีถ้ามันมีเหตุที่บอกเราว่าไม่ปกติและเกิดขึ้นบ่อย ภายในช่วงเวลาที่เป็นระยะเวลาที่แบบเฮ้ยถี่ขึ้น อันเนี้ยอ้อมว่าสังเกตและถ้ามันต้องหาหมอมันก็คือต้องหาหมอ จะได้รู้ว่าเราขาดหรือเราเกินอะไรอย่างไร จะว่าไปต้นปีแล้ว บางคนก็ต้องเตรียมตัวตรวจสุขภาพด้วยนะคะอ่ะตรวจสุขภาพประจำปี ดูแลตัวเองดีๆค่ะ ร่างกายเรายังต้องอยู่กับเราไปอีกนาน เราจะได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ